ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richman shop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีชาว Marvel Rivals ทุกท่านกันด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังจะได้พบกับตัวละครฮีโร่ใหม่อีกหลายตัวเลยนะครับ สิ่งที่พบเนี่ยมันคือไฟล์เสียงของการที่ตัวละครเก่าๆเนี่ยคุยกับตัวละครใหม่ๆครับเท่ากับว่าเนี่ย Marvel Rivals เนี่ยได้เตรียมการที่จะปล่อยตัวฮีโร่ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วครับ เลยมีการให้นักพากย์จากเซตที่แล้วอะไรเงี้ยตัวที่ออกปล่อยมาแล้วเนี่ยมีการพูดตัว speech ที่คุยกับตัวละครใหม่เงี้ยในวันนี้เนี่ยก็มีตัวละครที่มีไฟล์เสียงหลุดมาประมาณ สี่ ตัวเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างครับว่าจะมีใครบ้าง โดยตัวละครแรกนะครับก็จะเป็น Jean Grey นะครับหรือว่า Phoenix นั่นเองครับก็หลุดมาเป็นตัวไฟล์ interaction ครับระหว่างตัวละคร
My oldest friend. Yes, Jean, we need all your power.
Hey, I'm looking for a giant tree and some humanoid morons. You seen them? They're kind of my only friends. Whoa! When?
Then perhaps it's time for me to rise above and to reduce those foes who could not be drowned to ashes.
The Phoenix won't be gone for long. That's what we need, Phoenix.
หลุดออกมาเป็นไฟล์ interaction นะครับระหว่างตัวละครที่เรามีอยู่แล้วในเกมครับในส่วนของ Jean Grey นะครับหรือว่า Phoenix เนี่ยได้มี lore อยู่ในเกมเบื้องต้นแล้วครับถ้าเกิดเราไปดูตรง lore ของ Adam Warlock นะครับจะได้มีการพูดถึงตัวของ Phoenix ไว้ด้วยนะครับทั้งว่าตัวละครนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับตัวละครต่อไปครับที่มีไฟล์เสียง interaction หลุดออกมานะครับก็จะเป็นในตัวของ Angela นะครับ
Angela, darling, am I supposed to believe that Odin had a Kingslayer daughter that I have never known of? A valiant warrior has fallen. Oh, no. I'm not surprised that the one-eyed old man has secrets. No, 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 no. I am shocked that she is another betrayer.
Avenging angels always fall in the end.
You didn't bring Thor, did you? Well, crap. Guess we'll just have to destroy Knull and reunite the Guardians of the Flarkin Galaxy ourselves.
My last obstacle gone. Truly, this is fate. The spawn of Odin are powerful.
ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของกัปตันมาเวลนั่นเอง
She was one hell of a soldier. That's what the Brain Trust tells me. Not too shabby, Danvers. That part's a little uncertain, but we're gonna find out.
I could do that if I had binary energy.
Nice work, Captain. Or is it Colonel?
อันต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครในเกมนะครับพูดถึงตัว Deadpool แล้วก็ Murdock แล้วก็ Hit-Monkey นั่นเองครับ
Great. We're saving the world and here comes the loosest cannon. Just an observation.
So long, monkey. Sometimes a big brain doesn't do much good.
So glad I don't have to look at that weird giant head anymore.
ส่วนอีกสองอันที่เหลือนะครับจะเป็นพวกเสียง interaction แบบประเภทแบบว่าฆ่าตัวละครได้หรือว่าเห็นเพื่อนในทีมตายนะครับ ก็จะเป็นตัวของ The Hood ก่อนเลย
Boy, it feels weird to root for him. Oh, weird. Do I feel bad about that? You always choose the wrong side, Robbins.
แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นของ Emma Frost นั่นเองครับ
Place, Frost. I'll admit, you made that look good, Emma. Never liked you, Emma, but we sure could have used you.
As cold-hearted as your name suggests, Frost.
ก็เท่าที่ leak มาในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกตัวละครเหล่านี้ที่มีโอกาสครับที่จะเข้ามาสูงมากเลย เพราะว่าไปขุดมาจากไฟล์ interaction ที่ตัวละครคุยกันนอกจากนี้นะครับ ทุกคนยังจำได้ไหมว่าที่ผมได้เอาตัว leak skin Magik ให้ดูไปก่อนที่มันจะปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปดนี่แหละ ก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีพวก leak ตัว skin อื่นๆอีกด้วยนะครับที่ยังไม่ได้เอามาโชว์ ตัวตัวแรกนะครับก็จะเป็น skin Spider-Man นะ ครับระดับเนี่ย
Now might be a good time to stop them.
เราก็ ยังไม่รู้มากครับ แต่ก็มีเป็นโมเดลดูมาแล้ว แล้วเหมือนในด่านตัว Spider เนี่ยก็มีเป็นหน้าตัวละครนี่เหมือนกันครับ
Better stop that vehicle!
skin วันด้าที่อยู่ใน Battle Pass นะครับ มันมีอีกหนึ่ง skin ครับที่มี leak ออกมาแล้ว ลักษณะมันก็คล้ายๆกันครับ แต่เหมือนดีไซน์บางจุดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นของ skin นั้นนั่นเองครับ แล้วก็อีก skin หนึ่งครับที่ผมเห็น leak มาค่อนข้างนานแล้ว ก็จะเป็น skin ตัวของ Doctor Strange ครับที่เป็น
They hit a checkpoint.
ร่างซอมบี้
Now might be a good time to stop them.
นั่นเอง เท่าที่ leak มาในตอนนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพวกทั้ง skin แล้วก็ตัวของ Voice Line Hero อะไรเงี้ยที่มี interaction หลุดออกมานะครับ ก็ถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วคุณล่ะครับอยากให้ตัวละครไหนนะครับเข้ามาในเกมตอนนี้ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า อ๋อใช่ เนื้อหาพวกนี้นะครับเป็นเนื้อหา leak นะครับ ก็ยังไม่ได้ confirm แบบชัดเจนว่าในซีซั่นถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวละครเหล่านี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมบอกไปเมื่อกี้ เดี๋ยวมาแจ้งให้ฟังก็ไปแล้ว